สวัสดีครับพบกับผมมาเลยนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจนกับดวงชะตาในวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันครับ ดวงชะตาที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ช่วงนี้นะคุณมีการแข่งขันนะครับคุณมีการแข่งขันมีการแข่งขันการสร้างผลงานมีการแข่งขันในการทำงาน แหมแต่ถึงการแข่งขันในคราวนี้นะก็ทำให้คุณได้พิสูจน์ตัวเองนะครับพิสูจน์ฝีมือตัวเอง ก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะครับในการนำเสนองานในการแข่งขันงานในการประกวดงานเนี่ยให้คุณกับคุณนะครับในวันนี้นะครับในวันนี้นะคุณน่ะค่อนข้างที่จะถ้าเป็นสภาวะทางอารมณ์ก็ค่อนข้างที่จะนิ่งๆนะยังไงคุณเป็นคนที่นิ่งอยู่แล้วนะครับเวลาลุยงานอะไรจริงนิ่งๆมั่นคงมั่นใจมั่นใจแล้วก็ตั้งใจนะครับคุณเป็นคนแบบนี้นะมันถึงประสบความสำเร็จนะครับยังไงก็วันนี้ก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับคนวันจันทร์ครับ ดวงชะตาผู้ที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงเรามาดูกันครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารในวันนี้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
อะไรที่ไม่ได้ความเป็นธรรมนะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับวันนี้คลี่คลายแล้วนะครับถ้าคลี่คลายแล้วทุกอย่างปัญหาแก้ไขได้แล้วในวันนี้นะครับในช่วงเวลานี้ก็อย่าลืมนะครับไปทำบุญด้วยนะครับคุณไปขออะไรใครไว้หรือคุณตั้งใจอะไรไว้อย่าลืมทำบุญด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะคนเกิดวันอังคารนะครับจะมีผู้ใหญ่เมตตานะครับช่วยเหลือช่วยเหลือของช่วยเหลือคุณให้พ้นจากทุกข์นะครับในเมื่อคุณพ้นจากทุกข์แล้วก็อย่าลืมนะครับอย่างที่บอกนะครับก็ไปทำบุญด้วยนะครับที่สำคัญเลยวันนี้คุณได้มีการร่วมมือสามัคคีจับมือทำงานร่วมกับใครก็จะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีครับวันอังคารครับดวงชะตาที่เกิดวันพุธเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
วันนี้นะครับคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าถ้าเป็นหัวเรือใหญ่ในการทำงานนี่พึ่งพาได้อ่าพึ่งพาได้ทำการค้าดีประสบความสำเร็จดีนะครับทำการค้าดีถ้าวันนี้คุณติดต่อการค้าธุรกิจให้คุณนะครับดีมากนะครับมีโอกาสในการที่การเจรจานะแต่จะเกิดการขายหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณมีการเกิดการเจรจาเกิดการที่จะได้คุยงานประสานงานนะครับสำหรับวันนี้ถ้าคนถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการประสานงานนะครับเป็นบอสเป็นหัวหน้างานให้คุณนะครับว่าคุณเป็นคนที่สามารถสั่งการใครได้ดีวางแผนงานได้เก่งนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตอนนี้ช่วงนี้ก็อย่าลืมนะครับว่าบางอย่างมันอาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ก็อย่าลืมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยแล้วกันนะครับคุณพุทธครับชะตาคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นยังไงเรามาดูครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับทำมาเรนตอนนี้ก็เหมือนมีอุปสรรคเนาะอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะมันเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มาขัดขวางคุณอยู่นะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าดูต้นมันจะออกตัวไม่ดีนะแต่ปลายดีเรื่องที่คุณทำตอนนี้ถึงแม้จะออกตัวไม่ดีนะครับแต่บั้นปลายมันจบลงด้วยความสวยงามนะเพราะอะไรฮะเพราะว่าคุณมีความสามารถเป็นที่รักของทุกคนเป็นที่รักของคู่ค้าเป็นที่รักของลูกค้านะปากหวานนะครับ การเจรจาการค้าดีทำอะไรเนี่ยถ้าจะเริ่มต้นใหม่ก็ลำบากหน่อยนะครับมันก็เรื่องปกติเนาะของธุรกิจนะครับของทุกๆอย่างที่เริ่มต้นใหม่มันก็จะลำบากเพราะคุณนะครับเป็นคนที่เอาใจใส่ลูกค้าเอาใจใส่คู่ค้านะครับคุณพี่คะเป็นยังไงบ้างคะใช้ดีไหมคุณน้องครับเป็นไงบ้างครับลองแล้วชอบถูกใจไหมครับอ่าเป็นไงบ้างครับมีอะไรพูดคุยกันได้นะคุณเป็นคนปากหวานนะครับยังไงลูกค้าคุณก็ชอบคุณอยู่แล้วนะครับยังไงวันนี้ก็ประสบความสำเร็จไปด้วยดีครับแหมคุณคุณขึ้นครับดวงชะตาที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงเรามาดูกันครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
อืมช่วงนี้งานฟรีเยอะนะครับงานฟรีเยอะงานช่วยเยอะนะถึงแม้คุณจะจิตใจตั้งมั่นนะครับตอนนี้มีคนก็บอกว่าพี่ช่วยหน่อยเออช่วยเหลือกันนิดนึงคุณก็เต็มใจที่จะช่วยนะเพราะคุณตั้งใจแล้วว่าเฮ้ยไม่เป็นไรพวกกันไม่เป็นไรเพื่อนพี่น้องกันเรื่องแค่นี้เองนิดเดียวบางคนบอกว่าพี่ครับเนี่ยผมแก้งานอันนี้ให้หน่อยพี่พี่คิดยังไงครับมันนิดเดียวอ่ะแต่คนคุณมันเป็นความสามารถเฉพาะบุคคลนะเอออาจจะเช่นแบบตรงนี้เสียนิดนึงไฟล์อันนี้พังนิดนึงคุณแก้ได้อันนี้เอาของมาให้ดูนิดเดียวนะครับอาจจะแค่ขันน็อตตัวเดียวจบคุณก็ไม่รู้จะคิดยังไงนะครับก็ทำงานฟรีไปแต่มันจิตอาสาแบบจิตอาสาแบบเต็มใจอ่ะอาสานะเพราะคุณมีความสามารถเฉพาะตัวเขาถึงมาไว้วางใจคุณให้คุณช่วยเหลือนะคุณก็ดีนะครับเพราะว่าคุณช่วยเหลือไปมันจะมีผลในอนาคตนะว่าเขาจะนึกถึงคุณก่อนเวลางานมีปัญหานะเพราะคุณเป็นคนที่ตั้งมั่นตั้งใจบรรจงเก่งนะครับตรวจสอบงานดีและจะมีงานฟลุกๆเข้ามานะครับคุณพฤหัสครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
มีแต่ความอยากอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากซื้อนู่นอยากซื้อนี่นะแต่ความอยากซื้อของคุณเนี่ยมันตอนนี้ยังซื้อไม่ได้นะครับยังซื้อไม่ได้คุณเนี่ยก็ต้องแบบขยันขันแข็งนิดนึงช่วงนี้เข้าใจครับใช้คำนี้ขยันขันแข็งทุกคนขยันหมดแหละครับแต่ขยันของคุณในช่วงนี้ก็คือคุณดีอยู่อย่างหนึ่งนะถ้าคุณเป็นเซลล์เนี่ยคุณไปหาลูกค้าไปกินข้าวกันเฮ้ยเดี๋ยวพี่เลี้ยงน้องเออมีแต่คนเอ็นดูคุณนะเออมีแต่คนเอ็นดูคุณมีคนแต่คนแบบลูกค้าเนี่ยเป็นคน support คุณด้วยซ้ำนะครับตัวคุณเองเนี่ยจะปิด job ไม่ได้เฮ้ยไม่เป็นไรตอนนี้ของยังเต็มอยู่เลยพี่ยังขายไม่ได้เลยว่ะเออมามามากินข้าวกินข้าวไม่ยังเฮ้ยมาเดี๋ยวพี่ซื้อน้ำให้นะโอ้ยอยู่ได้เพราะลูกค้า <laughs> แต่เงินไม่ค่อยมีตอนนี้นะครับเพราะตอนนี้คุณกำลังตามหาลุยกับเศรษฐกิจแบบนี้นะคุณลุยลุยที่จะไปทำงานลุยที่จะไปขายของลุยที่จะปิดการขายให้ได้นะครับแต่ตอนนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะปิดการขายยากนะครับคุณสุขครับ ชะตาคนที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ช่วงนี้นะถ้าคุณเดินทางไหนปลอดภัยนะครับตอนเดินทางดีให้คุณในการเดินทางนะไปไหนก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไปไหนคุณนะไหว้หมดอะเออเจอไหนเออเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณยกมือไหว้หมดนะครับมีเกณฑ์กลับไปหาญาติผู้ใหญ่ช่วงนี้กลับไปหาญาติผู้ใหญ่กลับไปไหว้พ่อไหว้แม่มีเกณฑ์ที่จะบวชนะครับบวชระยะสั้นอืมมีเกณฑ์ที่จะไปถือศีลระยะสั้นด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในวันนี้ก็ไปทำบุญไปบวชไปถือศีลนะครับให้คุณกับคุณนะครับ แล้วจะดีครับคุณเสาร์ครับดวงชะตาคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ช่วงนี้มีอะไรให้คุณลองลองของ อะไรใหม่ๆ ให้ทำอะไรใหม่ๆลองเล่นลองเล่นอาจจะได้ของมาสินค้ามาของเล่นมาหรือสิ่งของใดๆก็ตามนะครับเอามาหรือเป็นตัวอย่างสินค้าเอามาให้คุณลองเล่นช่วงนี้เออมีโอกาสได้ลองเล่นนะเออแต่การลองเล่นของคุณอันเนี้ยคุณสามารถวิจารณ์สินค้าวิจารณ์ product ตัวนั้นนะครับแล้วส่งไปมันมีผลต่อการขายเช่นแบบบริษัทคู่ค้าคุณพี่พี่ตัวอย่างสินค้ามีสินค้าใหม่จะออกอ่ะพี่ลองไปใช้หน่อยพี่ลองไปเล่นหน่อยพี่ลองวิจารณ์แล้วสั่งฟิตส่ง feedback กลับมานะครับว่าถ้าเป็นอาหารนะทดลองกินหน่อยพี่ชอบไหมรสชาติเป็นไงถูกใจไหมนะครับเป็นงานวิจัยนะช่วงนี้คุณวันอาทิตย์เนี่ยมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาให้ลองนะมีของเล่นไม่ให้ลองมีอะไรมาให้ทดสอบนะครับสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะแต่การที่ทดสอบของคุณเนี่ยคุณก็ได้ผลประโยชน์ด้วยนะในอนาคตนะครับไม่ได้ทดสอบฟรีนะครับคนวันอาทิตย์ครับ